อืม โอ้ย ไซส์สวยๆอีกสักหนึ่งตัว โอ้ย เมื่อยคักเมื่อยแน่ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้นะครับอยู่กับผมบ่าวเหนือพลัดถิ่นนะครับวันนี้เรามาหาตกปลาสลิดกันผมจะไม่บอกหมายนะครับใครที่จะถามหมายไม่ต้องมาถามผมจะไม่บอกว่าที่นี่คือระยองที่นี่คือปลวกแดง ที่นี่คือหนองปลาไหลเอาเฮียกูบอกไปแล้วด้วยวะเราอยู่กันที่หนองปลาไหลนะครับวันนั้นก็มาได้ประมาณโลกว่าแต่ว่าไซส์ประมาณ สามสี่ นิ้วไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ไหมนะครับเหยื่อที่ใช้วันนี้เป็นมันหมูนะฮะเดี๋ยวขอจัดเตรียมอุปกรณ์แล้วก็จัดเซตมุมห้องก่อนหมายโคตรรกเลยวันนี้ดู นี่แหละหมายเราวันนั้นมันจะโล่งกว่านี้นะแต่ว่า เหมือนน้ำมันลงนะเหมือนน้ำลงแล้วก็ลมมันพัดแล้วผักตบเดี๋ยวผมจะไปแหวกผักตบออกก่อนนิดนึง นะครับโอ้ตรงนั้นวันนั้นลงตรงนู้น น้ำเริ่มลงแล้วโอเคครับเดี๋ยวเราไปเตรียมของก่อนนี้ปลาอยู่ใน อยู่ในป่านะฮะ นี่คือเซตอุปกรณ์ของเรานะฮะ มาแล้วตัวแรกโอ้ยไซส์สวยนะ นี่ทุกคน เกือบห้านิ้วนะทุกคน โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่วันนั้นผมไม่ได้ตัวใหญ่วันนี้เราได้ เปิดหัวมาไซส์งามมีไข่ด้วยทุกคน ป๊าดสูลกเลยครับแต่ได้ นี่เราได้ไซส์เหยื่อมาตัวเดี๋ยวไปเกี่ยวตกปลากายนะครับ อืม <laughs> ปลาห่างตัวนะวันนี้ได้ตัวใหญ่มาตัวหนึ่งเมื่อกี้ วันนั้นโอ้โหได้มันเลยวันนั้นน้ำมันสูงกว่านี้ครับ อันนี้น้ำมันเริ่มลงแล้ว มา ตกสลิดนี่บอกเลยไม่ได้ง่ายไม่ได้ยากนะ อย่าหลงนะ ปลาเขี้ยวปลามันรู้เยอะนะ อยู่ในป่าเนี่ยพอมามาสูงนะ ลงเหยื่อไปนะปลาไม่กินคนกิน ตอนนี้เหยื่อของเราลอยอยู่นะ มาดูกันว่าปลาจะกินไหม เดี๋ยวเติมน้ำมันหมูลงไป ชุบไม่ใช่น้ำมันหมูดิน้ำมันน้ำมันเก่าที่เราใช้ ทอดปลาวันนั้นนะฮะ อืมหยอดไปแล้วแล้วก็ วันนี้นะครับ เรามีให้กรดนะครับผม ช่วยให้ปลาให้กลิ่น แรงนิดนึงนะไม่รู้ว่า มันจะเข้าหรือเปล่านะ แล้วจ้า มาดูกันนะครับว่า มันเข้าหรือเปล่านะครับผม ของปลานะ ดูแล้วทำไมปลาเขี้ยวโอ้โหปลาช่อนไล่ทุกคน ก็ว่ามันหนีอะไรมันหนีปลาช่อนนะปลาช่อนอยู่ทางขวามือ ขึ้นดีอยู่นะแต่ว่าไม่กินเบ็ดหรอดูกันต่อครับผม ทุกคนที่จริงปลามันกินนะ แต่ว่าเราใช้สายหน้าเป็นปมใหญ่นะฮะ ก็เลยทำให้ปลากินแล้วแวงนะครับผม ตอนนี้เราก็รู้วิธีจัดการแล้ว พอหย่อนเข้าปากดูตัวแค่นี้กินได้ ถ้าเป็นเมื่อกี้ไม่ได้แน่นอน ผมว่าจะหาซื้อไอ้ที่เอาตัวเบ็ดออกจากปลามาเดี๋ยวมาดูกันต่อนะฮะอืมโอ้ยมาละเห็นไหมเหนื่อยแต่ละตัวใส่สวยๆอีกสักหนึ่งตัวโอ้ยฝนก็ใกล้มาละตอนนี้อากาศบดๆนะนะครับเมฆปังตอนนี้ฝนก็จะมาแล้วนะครับอีกสักประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วกันฮะเดี๋ยวถ่ายไปด้วยโอเคพอจะถ่ายเมื่อไหร่เนี่ยแสงหายตลอดนะฮะมาเกี่ยวเยอะกันครับผมบวกมาสักสองสามแต้มรู้ละรู้ละใช้คำว่ารู้แล้วได้เปลืองมากเลยนะทุกคนนี่ใช้แบบเหยื่อแบบเล็กแบบไมโครเลยให้มันเล็กกว่าอันนี้ไปเลยนะให้เหยื่อเล็กกว่าตัวเบ็ดไปเลยนะครับแปลกนะปกติมันต้องใส่เหยื่อให้พอดีกับตัวเบ็ดแต่นี้ใส่พอดีแล้วสังเกตดูถ้ามันเป็นก้อนปลามันจะไม่ค่อยกินนะครับแต่ถ้าแบบหยุ่มๆยิมๆปลาดูดอยู่นะปลาจะดูดอยู่มีอีกวิธีถามทางเกี่ยวแต่เป็นวิธีที่หลายๆคนเขาไม่ชอบนะผมก็ไม่ชอบนะ <laughs> มั้งถ่ายคลิปนะฮะเดี๋ยวโดนด่าครับแต่ไม่เคยทำนะผมไม่เคยทำนะบอกเลยเพราะว่าทำไม่เป็น <laughs> เรามาตกปลาเรามาตกปลามันก็แล้วแต่กรรมวิธีของแต่ละคนนะฮะโอเคก็พอหอมปากหอมคอกันวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับกับการตกปลาสลิดเดี๋ยวผมเอาไปเกี่ยวตกหน้าดินแล้วก็จะลองตีเหยื่อปลอมดูปลากายนะครับไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าลมค่อนข้างแรงครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้ยมหมดแล้วหลุดประมาณสองตัวนะครับวันนี้ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่ถือว่ากินหางตัวนะวันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะเคี่ยวแล้วกันนะเนี่ยปลาช่อนขึ้นด้านข้างนี้ละเดี๋ยวเจอกูแท้เดี๋ยวเจอกูแท้โอเคครับฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม